สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านครับเช้านี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับวันนี้เรามาเจอกันที่บ่อลุงอินทูลนะครับบ้านศาลา อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับวันนี้ก็มานั่งข้างๆน้าแซมครับ ก็น้าแซมก็ได้หลายแต้มแล้วครับตอนนี้
ครับผม
ไซส์ก็ประมาณสาม
สามตัวโลครับผม
สามตัวโลนะ ไซส์ประมาณไซส์ประมาณสามตัวโลครับนะนะ วันนี้เรามาลองตกดูนะครับว่าปลาจะกินเหยื่อของเราหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้น้าแซมก็ได้หลายแต้มแล้ว เดี๋ยวยังไงก็ลองมาลุ้นกันดูครับ ครับไซส์สวยเลยครับกินเต็มปากเลยครับน้าแซม
สามตัวโลครับ
สามตัวโล วันนี้ก็น้าๆก็มาครับโอ้ ฝั่งโน้นขึ้นอีกหนึ่งแต้มแล้ว ก็มีกันประมาณสิบคนครับตอนนี้ ก็ลองมาลุ้นกันดูครับ ตอนนี้ ไม่รู้เป็นยังไงโอ้โหปลาอะไรเอ่ยขึ้นน้ำ มาแซมได้อีกหนึ่งแต้ม หายไปไหน ทุ่นยกขึ้นมาเหยื่อใกล้จะหมดแล้ว ยังไม่ขยับเลยครับตอนนี้
เออแข่งเหรอ
เอาดิครับ
สวัสดีครับ นึกว่าไผ่ด้วย
ซุ่มซุ่ม <laughs> มาคนเดียวมันได้มันได้ก็เปิดสักเตี่ย
รูปนอก ฮะ เออโอ้เขาถ่าดู
ปลาเสด็จก็ดี ปลาตกปลาน้ำอ่ะ สองตัวละ รอบกองเฮ้ยซ่อเดี๋ยวซ่อคู่ใส่กัน
นั่น ร้อยที่ได้กว่าแสนร้อยข้อเดียวเนี่ย ข้อเดียวสองข้อนี่
วันนี้ลงดินไว้พุ่นหรอ
อันนี้มันร้อยนะขอร้อยนะ
ลงมันได้อะ
อันนี้ร้อยเลยครับ
ขอร้อยเลย แต่ลง แบบเนี้ย
แต่เราขึ้นนะขึ้นได้สักสี่ข้อ
แล้วเขาแตะดินอ่ะ
แล้วมันก็ได้รางวัลชีวิต
เตี่ยตั้งหนึ่งตกสองตกสาม
ป้านะของบ้านนะของคุณป้าดาเรียนเอาตังค์ไปแจกคนไปไถนามา
ลงมัน
ตังค์ไปแจก
วันนี้ตกบ่อเหมาน้ำซ้ำนะครับ แต่เราไม่วักนะครับ
ย่อมก็ได้นะ
ปล่อยให้กินเต็มที่เลย ปล่อยให้จมเต็มที่เลย จะจมหรือเปล่า อืม น่าจะตกลงไปอยู่ตรงจุดที่ลึกขึ้นมาอีกนิดนึงครับตอนนี้ ต่อครับต่อครับต่อครับลงไหมลงไหมลงไหม ยังไม่ลงครับยังไม่ลงครับยังไม่ลง ลุ้นกันครับนานะจะได้ตัวหรือเปล่าตัวนี้ ได้ตัวหรือเปล่าครับลงไปแล้ว ยังไม่จม <laughs> ยังไม่ลงครับ เหลือนิดนึงครับ เหลือจุดแดงๆนิดนึง เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับยังตอกอยู่ครับยังตอกอยู่ครับเอ้าครับยังตอกครับยังตอกจะลงหรือเปล่า
ล้ำล้ำล้ำ
ก็ได้หนึ่งแบงค์
ยังไม่ลงนะครับ
กิโลละสองสองบาท
เหยื่อจะหมดหรือยัง เหยื่อน่าจะหมดแล้ว
เป็นร้อยทั้งหรอ
ลุ้นกันใหม่ครับลุ้นกันใหม่
ที่วันศีลวันแม่
ใช้ระยะสองหนึ่งตกใกล้ๆฝั่งครับ ตรงขอบบ่อตรงนี้ก็ตื้นครับถ้าออกไปข้างนอกก็จะลึกครับมีอาการตอกครับนะนะ แต่ยังไม่ยอมลง ตอกแล้วก็นิ่งไปครับ ตอนนี้ทุ่นอยู่ที่หกข้อสี จะไหลลงหรือเปล่า การตอกเบาๆลมมาครับทุ่นเอ็นเลย ตอกแต่ยังไม่จม ตอกครับตอก จะลงหรือเปล่า บ่อนี้มีปลาคละไซครับ ทั้งปลาเล็กปลาน้อยมีหมดครับ ปลาหมอก็มี
เซฟได้สิบ
ยกขึ้นนิดนึง แล้วก็ตอกลงครับ ยังไม่ยอมจม วันนี้จะได้ผลงานหรือเปล่าเนาะ มีผลงานหรือเปล่าเนาะวันนี้ กดแต่ยังไม่ลง
กันนั่นฮะ เบ็ดมา
มาแล้วครับ
จับได้อยู่หรอ
ถ้าบัตรใจนี่หัวอย่างนี้
ตัวนี้กินไกลครับ ตัวนี้กินไกลครับ ระยะเท่าไหร่ครับน้าแซมนั่นน่ะ
สี่ห้าหก
ระยะสี่ห้ากินระยะสี่ห้า
กี่ปีแล้วประธานเอาไปเข้าของกี่ปีแล้วท่าน
สามละ
เหลือสามร้อยลูก จำราคาได้ไหมฮะ
ยังมาถูกเหรอ ถูกเนาะ
ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ โดนแล้วครับ
โดน
โอ้โหโดนแล้วครับนั่นนะโอ้โหปลาตัวแรกของเรามาแล้วครับ โอ้โหน้าแซมตักครับน้าแซมตักครับโอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับโอ้โหเยี่ยมเลยครับปลาตัวแรกครับ เดี๋ยวกันเด้อ เว้ย
ไซส์ไซส์สวยอยู่สามกิโล
เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อ
ได้เงี้ย
อืม นี่ เดี๋ยวกันเด้อ ก่อนเดี๋ยวกันก่อน กระชังนี้ก็
บอบหกสิบ
กระชังอย่างกัน ครับนะครับ ไซส์พอสวยครับไซส์ฝ่ามือครับ ก็ ก็ขอบคุณนะแซมครับสอนตั้งทุนให้ครับวันนี้ ปลาตัวแรกครับปลาตัวแรก ลุ้นกันต่อ บรรยากาศกลางทุ่งนาลมก็โชยครับ บางครั้งก็แรง
โดน แม่ออมโดนแล้ว
น้าออมครับน้าออมน้าออม ดูน้าออมครับน้าออมครับอืม ไซส์สามตัวโลครับโอ้โหของเรายกขึ้นครับของเรายกขึ้นครับ ลุ้นกันครับ ยกขึ้นมาสามข้อครับกดลงครับ ยังไม่ลง กดครับกดลงครับกดลงลมหรือเปล่า ช่วงนี้ก็สิบโมงแล้วครับนะนะ ก็กะว่าจะอยู่สักประมาณเที่ยงครับ ตกพอเพลินๆครับวันนี้ โดนแล้วครับ อืมกลางน้ำครับ แซมครับนะแซม บ่อนี้นะครับไซส์นี้ก็เป็นไซส์ที่สวยครับ สามตัวโลครับ ไซส์กำลังสวยครับตอนนี้ สิบโมงสิบนาที ยังได้หนึ่งแต้มอยู่นะครับ ช่วงนี้อาจจะปลาลอยอยู่ครับยังไม่ลง แดดยังไม่แรงพอครับ หลุดลงไปหนึ่งข้อยกขึ้นมานิดนึง อันนี้อยู่ที่หกข้อสีครับตอกเบาๆ ยังไม่ลงครับ โดนแล้วครับน้าออมครับน้าออม ฝั่งนู้นก็ได้นะครับฝั่งนู้น ไม่รู้ว่าน้าอะไรครับไม่เห็นหน้า ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ปลาไซส์นี้ ของเราเงียบไปเลยครับตอนนี้ โอ้ทุ่นหายไปหน่อย
โดน
โอ้โหนะนะชมครับ โอ้โหไซส์มินิมาด้วยครับวันนี้เต็มปากเหมือนกัน <laughs> ตอกเบาๆแต่ไม่ยอมลงครับนั่นนะ
วันนี้ไงสบายอ่ะ
เอ๊ ยยังไงเนี่ย อีกสิบนาทีสิบเอ็ดโมงโอ้โหวันนี้นั่งตั้งแต่แปดโมงมาได้แต้มเดียวครับ ตรงจุดนี้ปลาไม่ค่อยเข้าครับเข้าของน้าแซม ของน้าออมครับเข้าสองข้างครับตรงกลางไม่เข้า แล้วก็เข้าตรงฝั่งตรงข้ามของเราครับ ที่กระชังสีแดงครับเอ้าเกิดอะไรขึ้นครับทุ่นนอนครับโอ้โห ทุ่นนอนครับทุ่นนอนครับนั่นนะโอ้โห มาแล้วครับแต้มที่สามมาแล้วครับสวยครับไซส์มินิครับ <laughs> เอาจนนอนเลย
ดู ฝึกวิชามันนักป่าซ้อยป่าเสด็จมาฝึกวิชานัก
ครับ ประตูครับ แต้มนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ นั่งรอกันนานเลยวันนี้ แต่เมื่อวานนี่กินค่อนข้างดีครับเมื่อวาน
เนี่ยเขาไปป่านี่
เมื่อวานฝนตก ปลากินดีครับวันนี้อากาศดีปลาไม่ค่อยกินครับ
ดีเรื่อยๆ
เป็นที่น่าแปลกเหมือนกัน
มันก็มากิน มากป่า
อะไรกันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับครึ่งวันครับวันนี้ ได้ปลาหนึ่งแต้มครับ ตรงจุดตรงกลางนี่ไม่เข้าครับเข้าด้านข้างครับเข้าของน้าออมกับน้าแซม วันนี้น้าแซมได้หลายแต้มอยู่นะครับน้าแซมได้กี่แต้มครับวันนี้
ยี่สิบแต้มครับผม
โอ้น้าแซมได้ยี่สิบแต้มครับน้าแซมมาก่อนผมนะครับผมก็มาทีหลัง ก็ พอดูครับไซส์สามตัวโล ท้ายนี้ครับด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นั้นๆนักตกปลาทุกท่านครับภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้ยังไงก็ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตรจับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดนะครับหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้างสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาบ่อเหมาในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle วันนี้ต้องลาไปก่อนครับกับน้าแซมครับน้าแซมครับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะครับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ก็อย่าลืมครับพบกับแมตช์ใหญ่ครับ แมตช์ตกปลา ลงปลาไป หนึ่งพันสิบเอ็ด กิโลครับสำหรับบ่อตกปลาน้องอ่างเปา ยังไงแล้วเราก็ไปคอยติดตามชมชั่วโมงน้ำเดือดกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วยังไงพบกันครับ วันนี้ก็ ถือว่าสุดยอดครับ ผ่านครับ รอดแห้วไปได้ หนึ่งแต้มก็ยังดีครับสำหรับ นอกนั้นก็เป็นปลานิลตัวเล็กๆเราก็ปล่อยไปครับ